แอค แอคหนึ่งกลุ่ม
มันหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันพักเราก็พัก เดี๋ยวไม่พังละเดี๋ยวมัน ไม่เป็นไรมันพักเราก็ต้องพัก
มาค่ะพี่เดียว เดินถอยหลังแล้วนะเนี่ย
วัดทีนึง สวยเราจะตั้งหลักข้างในป้อมแล้ว
เดินถอยหลังแล้ว นี่เขาปิดประตูแล้ว
จะปิดประตูพังครับ ต้องปล่อย
นี่ช้างเซเลบไอโอ้ฮาว
ตายทักทายอ่ะ
อ้าว อ่า
พี่ปูอยู่พี่ปูอยู่
ไม่มา รถแอดเอง รถแอดเองเอา โอ้รถกู เออเดี๋ยวตั้งตั้งตั้ง
ยับบลัดเรียบร้อย
โอ้ยพี่เดียวรู้ กินไม่ได้เดียว เขาฉันบอกพี่โทรศัพท์เนี่ยด้วย เอา
เนี่ยเดี๋ยวนี้ นินจาไม่เหลือ สองสองพี่ ข้างหลังถอยเลยรถมาแล้ว ข้างหลังนู่นน่ะถอยเลย ไปยืนบอกมาดันแล้ว พี่ต้องบอกถอยเลยครับ รถมาแล้วนะเดี๋ยวมันวิ่งไปนอกเลย
พี่เดี่ยวกำลังใช้ความคิดนะ จะเอายังไงดี รถอยู่ในหมอกอยู่ข้างนอก กลัวก็กลัวอยากออกก็อยากออกโอ้ยได้ดูแท้ เดี๋ยวจะย้ายเองไม่ต้องย้ายให้เดี่ยวหรอก เนาะ พอมหาจำเริญนะ เป็นหัวของบ่าว
ตัวต่อไปต้องทำบัตรผ่านเลย มาแล้วจ้า ตัวปล่อยที่บอกจะมา กลับยากเลย
ไปทางนู้น
มามา ไม่ไม่มันเอาหลบมันเอาหลบมันดึงหลบมันดึงหลบมันดึงหลบมันกลัวเหยียบมันกลัวเหยียบ
น้ำลายอะเต็มหนูอะ
จริงๆแล้วมันระวังหน้าดูนะเนี่ย เอ้ยอันนั้นราวตากผ้าไว้
เราไปหาเอาข้าวมา
เอาเรียกไปนี่ เรียกไปนู่นนี่
เนาะข้าวโพดฝั่งโน้นลง
รถเนี่ยนะ เรียกมารถเนี่ยนะ
มาทางนี้ของกิน ไปไปไปทางนี้ของกินเพียบเลยไปไม่ได้เดี๋ยวรถเละ
ไม่รู้จะไปทางไหนดี
เอาต้นไม้บังต้นไม้บังไม่มีใคร
เลเลมอง
เดี่ยวการละคร
มันมันนึกว่าแอบต้นไม้ไม่มีใครเห็น
เล่นละครเก่งนะเราเนี่ย
มันทำตัวนิ่งๆทำตัวเหมือนใบไม้
เขาใหญ่หนูเห็นปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ทำทำทำโอ้โหเศร้า
งอนไม่ออกเดี๋ยวไม่ออกหรอก
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นแอบแอบเลย
เดี๋ยวนอนแล้วเก็บถังขยะไป
เชื่อเชื่อเชื่อ
มามา
ช้างเขาใหญ่ครับ
มาเลยไปไปนู่นไป
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
เดี่ยวหลับค่ะ
อ่าเดียว
ชื่อเดี่ยวหลับเซเรฟ
มาแล้วรถรถแย่
แล้ว
ไม่ให้ เดี๋ยวมันจะแวะรถหนู
ไม่แวะหรอกไม่แวะหรอกไปแล้ว
จริงหรือเปล่า
ไปได้แล้ว
อะไรอะไร